สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้นะครับเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับงวดประจำวันที่2นะครับเดือน 5 2567 นะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ที่ผมลงเป็นคลิปแรกเนาะหลังจากหายเงียบมาหลายวันนะครับเมื่อวานนี้ผมลงก็มาในสายรูดนะครับหวยลาวสตาร์เนาะผมหาแผ่นกระดาษอันนี้ไม่เจอนะครับน่าจะลืมที่ห้องนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าผมทำคลิปที่ทำงานเนาะตอนเบรกนะครับ แต่ว่ากระดาษนี้น่าจะลืมที่ห้องนะครับเมื่อวานนี้ถ้าเกิดท่านใดที่ติดตามเนาะเมื่อวานนี้ผมให้รูดศูนย์นะครับพี่ๆก็มาสายรูดเนาะนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับเด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับ ลาวสตาร์นะครับผมให้เด่นไปที่เลข 8 กับเลข 2 นะครับ สายรูดนะครับสายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลข 8 นะครับผม 80 83 86 20 23 26 นะครับ3ตัว286นะครับ อันนี้หวยลาวสตาร์นะครับบ่าย 3:45 เนาะ ก็ลุ้นไปพร้อมกับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับวันนี้ ลาวสตาร์ VIP นะครับให้เด่นไปที่เลข 0 แล้วก็เลข 4 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 0 02 03 09 นะครับ 43 45 49 ครับผม3ตัว409 นะครับ ครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบในรอบไหนก็อย่างที่บอกนะครับลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับพี่ๆเนาะวันนี้ผมขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามแนวทางนะครับขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับผมก่อนออกไปนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับหรือว่าถ้ามีเวลาเนาะก็ฝากรับชมโฆษณานะครับให้กันด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับกับสวัสดีครับ